ป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
พี่ม่อนกำลังเป็นจิตอาสาอยู่
ไหน
พี่ม่อนเป็นจิตอาสาอยู่
ถ่ายมาเลยนะคนเดียว
กดขยะหน่อยจะลดน้ำหนักอ้วนแล้ว
ไม่งั้นตัวจริงมันจะไม่เหมือนในไอจี
เออนั่นแหละ
คันนี้ต้องใช้ฟิลเตอร์ไอจีถ่ายมอนไม่งั้นตัวจริงมันจะไม่เหมือนในไอจี หน้ามันจะหลุดมากอ่ะ เป็นน้ำมันเอ็มมาเน่
เอา1 นาที
ศพหอยทาก
เอา1 นาทีเอาใกล้แล้วอีก10 วิแล้ว
ซัมมีดัมมีดัมโอ
กดขยะหน่อยเร็ว
ซัมมีดัมมีดัมโอ ซัมมีดัมมีดัมโอ
ไม่ใช่กูอยากอยู่ก็
ซัมมีดัมมีดัมโอ ซัมมีดัมมีดัมโอ
ไม่ขนาดนั้นไม่เหมือนไม่ก่อน
พี่ม่อนจิต
มีโชว์ฟันหน่อยมีโชว์ฟันหน่อย
ไปละบ๊ายบาย